สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster จาก Lanchaster Room สำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Digimon Chronicle X ใน part ที่ 8 กันแล้วนะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมว่าเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ ตอนที่ 20 สองแสงศักดิ์สิทธิ์กับแผนการอันชั่วร้ายที่กำลังเริ่มต้นขึ้น โอฟานิมอนฟอร์ดาวโหมด X และเครูบิมอน X กำลังปะทะกับไดนัสมอน X อยู่ แต่ทั้งสองนั้นเป็นสุดยอดดิจิมอนที่ชั่วร้ายอยู่แล้วทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้จึงตึงมือไดนัสมอนเป็นอย่างมาก เราจะช่วยท่านเอง ท่านพาลาดิน แสงศักดิ์สิทธิ์จากฟากฟ้าฉายมายังไดนัสมอน X ท่ามกลางการต่อสู้ของความดีและความชั่ว บัดนี้โอฟานิมอน X และเครูบิมอน X ด้านดีสองมหาเทพแห่งโลกดิจิมอน ได้ลงมาช่วยรอยัลไนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านสามมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ การได้รับความช่วยเหลือจากพวกท่าน ไม่มีอะไรน่าอุ่นใจไปมากกว่านี้อีกแล้ว อัศวินเอ๋ย คนที่เจ้าควรต่อสู้ด้วย คือเหล่าจอมมารซึ่งไม่ได้อยู่ที่นี่ ดังนั้นเจ้าไปเสียเถิด ที่นี่เราจะจัดการแทนเจ้าเอง การพบกันของด้านดีและด้านชั่วร้ายราวกับเป็นการส่องกระจกของมหาเทพไดนัสมอน X จึงรีบปลีกตัวออกไปช่วยแมกนามอน X ในทันที เบลเซบูมอน ถึงเวลาที่แกต้องยอมแพ้แล้ว เมื่อพวกเรารวมพลังกัน พลังแห่งความชั่วร้ายของแกก็ไร้ผลในทันที ก็สวยสิ ฉันก็เบื่อการต่อสู้กับเจ้าก้อนทองคำตรงนั้นอยู่พอดี พวกแกทั้งสองคนน่ะเข้ามาพร้อมๆกันเลยก็ได้ ด้วยความสามารถของเบลซิบูมอน X ตัวเขานั้นได้เรียกเปลวเพลิงนรกจาก Dark Area ขึ้นมาช่วยต่อสู้ แต่นั่นก็เป็นเครื่องมือที่พิสูจน์ได้อย่างดีว่า พลังของเจ็ดจอมมารนั้น สามารถต่อกรกับเหล่ารอยัลไนท์ได้เป็นอย่างดีเลย ในโลกใบเก่านั้น ไม่เพียงแค่รอยัลไนท์ที่กำลังต่อสู้กับดิจิมอนที่ชั่วร้าย ตอนนี้มีดิจิมอนจำนวนมากจากโลกใบใหม่กำลังเดินทางมาเป็นกำลังเสริมให้กับเหล่าอัศวินอีกด้วย ดิจิมอนเหล่านั้นต่างต้องการช่วยเหลือเหล่ามิตรสหายที่อยู่ในโลกใบเก่าอย่างสุดความสามารถ การต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างดุเดือด ลูเจมอน X นั้นเริ่มเห็นว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เริ่มเสียเปรียบและท่าไม่ดี ตัวของเขานั้นจึงได้ถอยไปยัง Dark Area เขาได้เดินทางไปที่ที่ลึกที่สุด ซึ่งเป็นที่ที่เขาเคยถูกผนึกอยู่ บรรยากาศอันเงียบงันราวกับอยู่บนอวกาศ เคลามอน X หนึ่งในดิจิมอนที่ชั่วร้าย ปรากฏตัวต่อหน้าลูเจมอน X ตัวของลูเจมอนนั้นได้แต่ยืนนิ่งต่อหน้าเขา การที่เจ้ามาที่นี่ นั่นหมายความว่าแผนการนั้นเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วสินะ ลูเจมอน X ได้แต่ยืนนิ่งกับคำพูดนั้น แต่ใบหน้าของเคลามอน X นั้นกลับมีสีหน้าที่มีความสุข แผนการที่ทั้งสองคนนั้นได้พูดคุยกันมันคือแผนการอะไรกันแน่ แต่ที่แน่แผนการนี้จะต้องทำให้โลกใบนี้พบกับความวุ่นวายอีกครั้งเป็นอย่างแน่นอน บทที่ 21 โคตะและยูจิ ใน Digital World ใบเก่านั้น ประตูมิติมากมายนั้นได้ถูกเปิดออกมาจากแผนการของเหล่า Seven Great Demon Lord แต่ทว่าอยู่ๆประตูเหล่านั้นก็ได้รวมกันกลายเป็นหนึ่งประตูบานยักษ์ ดิจิมอนที่ชั่วร้ายจำนวนมากที่ถูกผนึกใน Dark Area ต่างพากันกรูออกมาจากที่แห่งนั้นเกือบหมด และสาเหตุที่ Dark Area นั้นมีดิจิมอนที่ชั่วร้ายเป็นจำนวนมาก นั่นก็เป็นเพราะว่าแกนไดคูมอนได้จับดิจิมอนจำนวนมากมาทดลองให้เปลี่ยนร่างกายเป็น Des X Evolution และผนึกพวกมันเอาไว้ทำให้ดิจิมอนที่ถูกผนึกอยู่ใน Dark Area แห่งนี้มีจำนวนที่มหาศาลเกินกว่าที่มันควรจะเป็นทำให้มีกองทัพแห่งความมืด นับแสนนับล้านตัว บัดนี้กองทัพเหล่านั้นได้ต่างกระจายตัวกันเต็มท้องฟ้าแห่งนี้ราวกับเป็นท้องฟ้าแห่งยามราตรีเลยก็ว่าได้ครับ หรือนี่จะเป็นสัญญาณแห่งจุดจบของโลก Digital World ดิจิมอนต่างๆมากมายที่ต่อต้านการลุกรานในครั้งนี้เริ่มถอดใจอย่ายอมแพ้สิพวกเรามาแล้ว เสียงเด็กหนุ่มได้ตะโกนปลุกกำลังใจให้เหล่าดิจิมอนที่ต่อสู้อยู่ต่างพากันมองหาต้นเสียงณบนท้องฟ้าแทบจะสุดสายตาของดิจิมอนทุกตัวต่างจับจ้องไปที่การปรากฏตัวในครั้งนี้ บัดนี้ omegamon X อัลฟามอนและโอลิวมอนสองอัศวินและหนึ่งมังกรสุดยอดขุมกำลังแห่งเหล่ารอยัลไนท์ได้มาถึงแล้ว แต่ทว่าทั้งสามนั้นยังได้พาเด็กมนุษย์เจ้าของต้นเสียงมาอีกด้วย เด็กสองคนนั้นก็คือโคตะและยูจิ ซึ่งเป็นเด็กที่หัวหน้าแห่งเหล่าอัศวินอัลฟามอนเชื่อว่าจะเป็นผู้บุกเบิกอนาคตของ X Antibody แต่ทว่าทันทีที่สุดยอดดิจิมอนทั้ง 3 นี้ได้ปรากฏตัว ก็ถูกห้อมล้อมไปด้วยดิจิมอนที่ชั่วร้ายเป็นจำนวนมาก อย่าไปกลัวอัลฟามอน omegamon และโอลิวมอน สู้พวกมันเลย สิ้นเสียงคำสั่งจาก 2 เด็กน้อยทำให้ 3 สุดยอดดิจิมอนได้ใช้พลังของตนเอง จัดการดิจิมอนที่บินเข้ามา แค่เพียง 3 ดิจิมอนเท่านั้น ได้แสดงถึงสุดยอดพลังอันมหาศาล ที่สามารถจัดการดิจิมอนที่ชั่วร้ายไปเป็นจำนวนมาก หรือมากกว่าครึ่งเลยก็ว่าได้ครับ การโจมตีในครั้งนี้ ส่งผลให้เกิดการสร้างกำลังใจให้กับเหล่าดิจิมอนที่กำลังต่อสู้ได้ดีมากครับ ณ ตอนนี้แสงแห่งความหวังได้เริ่มสาดส่อง ลงมายังฝั่งของรอยัลไนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น โปรดติดตามได้ใน Lanchaster Room สำหรับวันนี้กับผมนาย Lanchaster ต้องขอตัวลากันไปก่อนสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ